ปลานึ่งเอา
ทุกอย่างทุกอย่างปลาเผาปลานึ่งปลาทอดปลาอะไรอะจองหัว
ปลาทอด กินหัวจอมหัว
หัวตลอด ทุกปลาทุกหัวทุกหัว กินหมด มันอร่อยดีนะ
เอากล้วยมันอร่อยกัน
มัน
อืม
มันแบบมันดีอ่ะ
มัน รู้สึกมันจะดู ที่มันย่าง ไม่ดำอะ
ดูที่ย่างไม่ดำใช่ไหม
เขาเผา
อันนี้ดำไปค่ะ
เวลา
เขาเผา
เผาไหม้ดำอะ
อันนี้ดำไปเนาะ
ดำไม่เสร็จ
ดำดำแต่ว่าไอ้นั่นเนื้อมันก็ไม่ดำนะเนื้อมันไม่ดำมันดำแต่
อย่างนี้ไม่ดำ
มันดำแต่ข้างนอกแต่ข้างในตะติ้งหนง
เวลาเขาจะย่างไม่ให้ดำ ไอ้มัน
อาจจะเป็นเพราะแบบตัวท้ายๆแล้วไง
เขา
ตะแกรงมันเริ่มดำ
จะ
ข้างนอกสดใสข้างในตะติ้งหนงเอ้ยข้าง
ค่อยๆย่างมันจะสุกข้างใน
ข้างนอกไหม้ข้างใน อร่อย แล้วพ่อน้ำมะพร้าวกินหมดแล้วเหรอ
ยัง กินไม่หมดอะ
กินไม่หมดก็แช่ตู้เย็นแหละ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ 4,200 ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์มาให้ดอกไม้อีกแล้ว ให้ดอกกุหลาบ2 ดอกแล้วก็ให้
หัวใจ
หัวใจ3 ดวง
เนี่ย
ให้หัวใจ 3
หัวใจมันให้ได้ทีละดวงนี่
ไม่รู้สิ ให้อะไรไม่รู้อะ ของขวัญมั้ง
จ้ะ เข้าไปดู
สงสัยไปแล้วมั้งลุงศักดิ์ไปแล้วมั้ง สงสัยเข้าไปไลฟ์ของเขามั้ง อืม
อืม
อยู่ใต้นั่นแหละ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
วันนี้วันจ่าย วันนี้วันไหว
จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา
วันนี้มันเที่ยง
2565 วันนี้เวลา 8:21 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญ ญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศึกษาศาสตร์แก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขอบคุณ 4,700ไลค์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ด้วยทรงพระปรีชาสามารถด้านการศึกษา
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
พระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆเพื่อช่วยเหลือเยาวชนให้มีโอกาสทางการศึกษา
ขอบคุณมากค่ะ
และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หมอนทายาในตรงแผล
จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน2คน
ฮะ เป็นแผลอะไรอ่ะ มีแผลตรงหัวด้วยเหรอ
มันมือไปถูกเส
พระราชทานรางวัลรัตโนโปสประจำปี
เกาโดนเหรอ
2566 แก่หน่วยงานและบุคคลผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยจำนวน3คน
ฮะ เกาแล้วหัวถลอกเหรอหรือไง
และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จำนวน 2,290 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า
ก็นอนก็ทาน
ในปัจจุบันกล่าวกันมากว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวดูให้
เนื่องจากเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น จนอาจมีความสามารถที่จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในกิจการงานต่างๆ หากคนเราไม่เรียนรู้และปรับตัวให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงนี้
เจ็บไหมอ่ะ เจ็บไหม
ก็คงยากที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้
ไม่เจ็บ